สมัครปุ๊บเป็น diamond ได้ไหมครับ ไม่ได้แน่นอนต้องลงทำงานพื้นฐานอย่างต่อเนื่องถูกไหมครับต้องทำงานให้หนักนะครับผมเองก็เรียกว่ามีหลักคิดอยู่ทั้งหมดสี่ข้อนะครับข้อที่หนึ่งก็คือในเรื่องของอะไรครับในเรื่องของอ่า belief นะครับเราต้องมีการบริหารความเชื่อได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราต้องสามารถบริหารความเชื่อนะครับในทุกๆองค์ประกอบของ Success More ไม่ว่าจะเป็นบริษัทไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือแผนการตลาดหรือระบบของเราเราสามารถบริหารได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเรามีความเชื่อนะครับก็บอกความเชื่อถ้าเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนความเชื่อชีวิตก็เปลี่ยนกันนะครับสองนะครับในเรื่องของอะไรครับ change นะครับเปลี่ยนแปลงวันนี้เนี่ยผมจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ผมต้องเปลี่ยนที่ผมก่อนนะครับและพัฒนาที่ตัวผมก่อนเป็นอันดับแรกต้องเปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนแนวคิดก่อนเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนทัศนคติก่อนการที่เราจะประสบความสำเร็จเราต้องเปลี่ยนให้ได้นะครับจากมุมมองที่เราอาจจะยังไม่คลิกก็ต้องเปลี่ยนให้คลิกให้ได้นะครับผมแล้วสิ่งที่สามครับพอเปลี่ยนเสร็จปุ๊บ decision ครับตัดสินใจนะครับวันนี้เนี่ยผมไม่รีรอเลยเลยผมเห็น success more ผมเรียกว่าโดดใส่เลยโดดน้ำเลยเนาะนะครับเรียกว่าโดดใส่เลยเพราะเห็นองค์ประกอบของ success more แล้วว่ามันคือองค์ประกอบที่จะเป็นเครื่องมือที่สามารถสร้างชีวิตให้กับเราได้เพราะที่ผ่านมาเราใช้เครื่องมือที่เลี้ยงดูชีวิตมาตลอดเวลาถูกไหมครับแต่งานนี้เป็นงานสร้างชีวิตของเราเพราะฉะนั้นผมตัดสินใจอย่างไม่รีรอนะครับแล้วสุดท้ายครับก็คืออะไรครับ action นะครับผมลงมือทำอย่างต่อเนื่องไม่ว่าไม่มีข้อแม้ไม่มีข้ออ้างแม้จะไกลเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับแม้จะลำบากเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับผมไม่มีข้อแม้ข้ออ้างแต่การทำงานการลงมือทำเพื่อนๆคิดว่าต้องเจออุปสรรคบ้างไหมครับต้องมีอุปสรรคต้องมีปัญหาบ้างเพราะฉะนั้นนะครับดูปัญหาอุปสรรคของผมนิดนึงนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับการเริ่มต้นธุรกิจของผมไม่ได้สวยงามเลยนะครับบางครั้งจะออกไปทำ house meeting หรือออกไปสปอนเซอร์นะครับเรียกว่านะครับจะไปปั๊บเป็นไงครับ เห็นภาพนี้นะครับรถยางแตก นะครับภาพนี้เนี่ยผมกำลังจะเดินทางไปสุราษฎร์ธานีนะครับในนี้มีคนสุราษฎร์ไหมครับ อ่ามีไหมไม่ค่อยมีเลยไม่เลยนะครับนะครับจะเดินทางไปสุราษฎร์ธานีนะครับเรียกว่าพอจะแวะปั๊บเสร็จปั๊บนะครับเป็นไงครับเข้าไปปุ๊บเห็นตะปูดอกตัวเบ้งตัวนี้นะครับเจาะอยู่ที่หลังรถล้อซ้ายเป็นไงครับผมก็เรียกว่าไม่รีรอครับจะขับรถไปปะยางทันทีนะครับเป็นปะยางทันทีเลยนะครับแต่บางครั้งเนี่ยนะครับบางพอเราไปปะยางเสร็จปุ๊บใช้ได้แล้วมันก็มีเสียงเล็กๆนะครับเข้ามาว่าเจจะไปต่อหรือเปล่าหรือกลับกรุงเทพเลยรถมันไม่พร้อมนะ อ่านะครับหรือมีอีกเสียงใหญ่ๆขึ้นมาว่าทีมงานรออยู่เป้าหมายชัดเจนนะ Black Diamond ปีนี้นะอ่า ตอนนั้นเลือกแบบไหนเพื่อนๆคิดว่าผมเลือกแบบไหนครับผมไปต่อไม่สนใจสุดท้ายก็ไปครับขับถึงสุราษฎร์ธานีแต่นี่ไม่ใช่เคสแรกนะครับที่ยางแตกนะครับนี่เป็นเคสที่สามแล้วนะครับก่อนหน้านี้นะครับเรียกว่าขับรถนะครับจากชลบุรีนะครับจากชลบุรีรู้จักชลบุรีไหมป๋ารู้จักนะครับนะครับก็เรียกว่ารถจากชลบุรีนะครับเรียกว่าขับกำลังจะไปทำเฮาที่มหาชัยนะครับเรียกว่าขับพอผ่านด่านทางกองปั๊บ อะไรมันแบนๆวะ นะครับอะไรมันแบนๆอ๋อยางแบนไม่รู้โดนตะปูหรือโดนหรือโดนอะไรก็ไม่รู้นะครับพอหลังจากนั้นปุ๊บก็ขับผ่านเลยครับ โอเอซิส ขับผ่านปตทขับผ่านแมคโดนัลล์คิดว่าแมคโดนัลล์จะมีที่ปะยางไหมครับ ไม่มีแน่นอนมีแต่เบอร์เกอร์กินถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยขับบนถนนมาเลยครับจนถึงอะไรครับสี่แยกศรีนครินทร์อ่าเลี้ยวซ้ายปั๊บเข้าเลยครับบีควิกอ่าไม่ได้เข้าจอดนะครับเข้าบีควิกไปเปลี่ยนยางแล้วมันมีเสียงเล็กๆมาแล้วครับว่าผมจะไปต่อหรือเปล่าผมบอกไม่ได้ครับต้องไปต่อนั่นก็เรียกว่าไปทำเฮาที่มหาชัยได้เลยอ่าแล้วนะครับเรียกว่าเป้าหมายชัดเจนผมไม่เคยโฟกัสที่ปัญหาผมโฟกัสที่เป้าหมายเพราะเป้าหมายผมใหญ่กว่าปัญหาถูกไหมครับถ้าปัญหาอ่า ถ้าปัญหาเราตีความว่าเป็นปัญหาปัญหาปัญหาแล้วปัญหามันเป็นขี้หมาครับถ้าเราเหยียบมันเลอะไหมครับเลอะถ้าเราข้ามมันเลอะไหมครับมันก็ไม่เลอะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมบอกเลยนะเป้าหมายชัดเจนเป้าหมายเราต้องใหญ่กว่าปัญหาให้ได้นะครับเออ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมบอกเลยถ้าเราจดจ่อเป้าหมายไม่มีทางไม่สำเร็จหรอกนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับก็เรียกว่าทุ่มเทอย่างต่อเนื่องนะครับผมอ่า นะครับทั้งจัด house meeting ทั้งทำงานพื้นฐานอย่างต่อเนื่องกดไม่ไปครับ อ่านะครับ อ่าเห็นไหมครับเป้าหมายก็ไปถึงนะครับหลังสวนก็หลังสวนก็ไปมาแล้วนะครับสุราษฎร์ก็ไปมาแล้วทุ่งสงก็จะไปเจริญไปหาดใหญ่แล้วนะครับ นะครับผมเรียกว่าเป้าหมายชัดเจนมากๆนะครับผมเพราะนั้นนะครับวันนี้นะครับเพื่อนๆรู้จักคำนี้ไหมครับ มันอ่านว่าอะไรครับ problem ภาษาอังกฤษอ่านว่า problem ถูกไหมครับถ้าแปลตรงตัวตาม dictionary ตามพจนานุกรมแปลว่าอะไรครับปัญหา ปัญหาแล้วภาษาไทยปัญหาแปลว่าอะไรครับก็แปลว่าปัญหาจะถามทำไมเนาะเออหาแปลเนาะนะครับแต่วันนี้ปัญหาของผมครับมันซ่อนอยู่ด้วยนะครับสิ่งดีๆที่ทำให้ตัวผมเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับมาเริ่มต้นดูกันเลยครับถ้าเราดูดีๆนะครับ problem มันไม่ใช่ปัญหาเลยตัว P คืออะไรครับ positive วันนี้ถ้าเกิดผมยางแตกแล้วผมคิดลบขึ้นมาผมจะเป็น diamond ได้ไหมครับ ไม่ได้แน่นอนเพราะวันนี้เป้าหมายผมชัดกันผมคิดบวกตลอดนะครับสองครับ reaction คำว่า reaction คืออะไรครับทำซ้ำทำซ้ำทำซ้ำคิดว่าธุรกิจนี้ทำวันเดียวเป็น diamond ได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะธุรกิจนี้ไม่ได้ปลูกถั่วงอกถูกไหมครับธุรกิจนี้ปลูกอะไรครับต้นยางมันเป็น long term business เพราะเราต้องทำซ้ำทำซ้ำทำซ้ำและผลลัพธ์คุณจะไม่ซ้ำเลยนะครับผมและที่สำคัญครับ
ต้นยาง
อ่าตัว O opportunity ถ้าผมปล่อยโอกาสที่ เอส แอนด์ พี วันนั้นคิดว่าผมจะมายืนอยู่ตรงนี้ไหมครับไม่มีทางขอเสียงปรบมือพี่หมีพี่เหมียวนิดนึงครับ โอกาสมันไม่มาบ่อยๆถ้ามันหายไปแล้วมันเป็นอะไรครับอากาศ อากาศกินได้ไหมครับไม่ได้ลองกินดูสิครับไม่กินไม่ได้นะครับวันนี้นะครับแล้วก็ belief นะครับอย่างที่ผมบอกถ้าเราบริหารความเชื่อแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆองค์ประกอบผมเชื่อว่าเราสำเร็จแน่นอนนะครับแล้วก็ leadership ครับวันนี้ธุรกิจเครือข่ายผมบอก